สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆมื้อนี้สาวสามาหาเดินป่าเด้อค่ะเด้อ เดินป่าก็จะมีเห็ดมันปูนี่แหละค่ะพี่น้องกำลังเกิดค่ะ สาวสาก็สิพามาเลาะค่ะ หัดถ่ายคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า นั่งออกหน่อยๆหลายหลายพี่น้องเลย มันปูค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยมาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง ทำกัน นี่ค่ะมันปูค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องหัดถ่ายคลิปใหม่ มือใหม่ค่ะ เนี่ย มันปู ปีนี้ สาวสาได้เก็บมันปูแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นกระลั่นออกค่ะพี่น้องจ้า สาวสาหัดถ่ายคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยพามาชมค่ะ เห็ดกันตะเลวหรือว่าเห็ดมันปูค่ะกำลังออกค่ะเพื่อนๆ ฝนก็ตกค่ะพี่น้องปกปล่อยๆค่ะ เบื้องถนน เหมือนบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เชื้อเหมือนกันนะคะ เพื่อนเชื้อของเห็ด กันตะเลวหรือว่าเห็ด มันปูนะคะ เขาจะออกอยู่ห่างๆกันนะคะ สาวๆกะ สิทายเฉพาะที่ช่วงหาเห็นเด้อค่ะพี่น้อง อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ เขาจะออกแบบนี้ห่างๆกันเนาะ นี่แม่พี่น้องเนี่ยออกใต้ใบไม้ยังสินะคะ สาวๆกะสิหาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า หัดถ่ายใหม่ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ วันนี้สาวๆกะสิถ่ายเงียบๆเด้อค่ะ เห็ดไส้เดือนดอกนี้สวยงามมาก พี่น้องอ่อนๆค่ะ ออกก็ออกห่างๆพี่น้องเอ้ยนี่ละ บ้านเมืองเพิ่นได้เป็นกระตาบ้านสาวสาได้นิดหน่อยจ้า ออกห่างๆค่ะเพื่อนๆนี่ละค่ะ นี่ก็แก่แล้วค่ะพี่น้องจ้า นี่เด้อพี่น้องดอกนี้เด้อสาวๆเบิ่งเด้อจ้ะ ให้เบิ่งธรรมชาติน้ำค่ะ ดอกยังไม่ใหญ่ค่ะนี่แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แก่แล้ว ดอกใหญ่มาก แต่แก่แล้วค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ดอกน้อยๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้า บ้านเขาได้เก็บกินกัน บ้านสาวสา หายากแท้ค่ะ บ่มีดอกค่ะ พี่น้องเอ้ย ปีนี้หนาว หนาวมาแล้วค่ะ อากาศ เอาอากาศมาแล้วค่ะ อากาศมันหนาวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เห็ดน้ำหมากเฒ่าพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เด็ดน้ำหมากเฒ่าค่ะ แก่แล้ว เอาไปกะเละค่ะ ดอกใหญ่คักแน่พี่น้องเอ้ย พุ่น เห็ดน้ำหมากเฒ่าค่ะ เอาไว้นี่ละค่ะ ให้เพิ่นไปเบิ่งสวยๆงามๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดน้ำหมากงามงาม แต่สาวสาบ่เอาไปดอกค่ะ จะเปิดให้พี่น้องเบิ่ง งามดีๆค่ะ เห็ดน้ำหมาก โอ้ นิ้วกะบังเนาะค่ะเนาะ งามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากงามอีหลีค่ะ เห็ดไส้เดือนค่ะพี่น้อง อันนี้แซ่บเด้อค่ะเด้อ คล้ายเห็ดปวกค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากค่ะ เนี่ย มันดอกนึงใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ดอกใหญ่มากเลยนะคะ พุ่นน่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องจ้า สาวสาก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ถ่ายผิดถ่ายถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เป็นสาวสาจะหัดทำคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ